บทที่สิบ อเสวนาจะพลานัง ปฏิตานะจัสเสวนาปูชาจะปูชนียังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสะ วาโสจะปุเพจะกตัญกตาปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจะจิ สิปป สิปปัจจะวินโยจะ สุขีขิโต สุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังอุป ปุตตทารัสสะสังคโห อนากุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานัจจะธัมมจริยาจะ ยาตกา นัจจะสังคโหอนวัชชานิกัมมานิ เอตัมมังคลมุตตมังอารตีวิรติปาปามัชฌปานา จะสัทธัมโมอัปปามะโท จะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโบจะนิวัตโตจะสันตุติจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวะจัสสตาสัมมานานัจจะสัทนังกาเลนะธัมมสา กัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพรหมจริยา จริยจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสจิกิริยาจะ เอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติ อโศกังวิรชังเมขังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกัตตวานิ กัตตวานะสัพพะทะปาระมา สัพพัทธมะปาระ ชิตาสัพพัทธโสทิงคัจฉันติเตนตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทที่สิบสองยังกิจิวินตังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนิงปะนีตังเอ นะโนสมัตอัตถิสัตตถาคเตนะอิทัมปิพุทเถรัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขยังวิระคังอมตังปะนีตัง ยะทัชชคาสกยามุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกิจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยัมพุทธเศรษโธ ปริวันนะยีสุจิงสมาธิมานันตาริกัต ยะมาหุสมาธิ นาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยภุคลาอัฏฐสตังปัสสถา จัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยะสุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินนานิมภลานิอิทัมปิสังเครัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุสุปยุตตามนัสสาทัพเหนะนิกามิโนโคตมสาสนัมหิ เตปฏิปตามะ อมตังวิไคหะ รัฏฐามุทานิพุตติง พุชฌมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ขีนังปุรณังนะวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายะติเกภวิสมิง เตขีนาพิชาอวิรุหิชันทา นิพพันติธีรายถายัมปทีโป ยะอิทัมปิสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ บทที่สิบสาม อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายัง อิตราปชา อัตตทันตัสสะโตสัสสะนิจจัง สัจยะตะจาริโนเนวะเทโวนะคันทัพโพนะมาโรสหพรหมุนาชิตังอปชิตัง กะยิราตถารูปัสสะ ชันตุโน บทที่สิบสี่ ภาสิตมิทัง เตนะภควตาชานะตาปัสสตาอรหัตตา สัมมาสัมพุทเถนะ เอถะตุมหีมาอนุสเวนะมา ปรัมมะปรายมา อิติกิ รายมาปตะกะสัมปทาเนนะมาตะกะเหตุมา นยะคะเหนะมาอาการะปะริวิตะเกนะมาทิฏฐินิชานักขันติยามา ภัพพรูปตายะมา สมโนโนคุรุยถาตุเมเหอัตนาวะชาเนยยถะอิเมธัมมาอกุสลาอิเมธัมมาสวัชชาอิเมธัมมาวิญญูคหาริตาอิธัม อิเมธัมมาสมัตตาสมาธินา หิตายะ อหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหอปชะเหยถะยถาตุเมตุมเห อัตนาวะชาเนยถะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสัทธาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปะ ชะ วิหา วิหะเรยถาติบทที่สิบห้า อปูอปานีช ยันอปานียตีชีวีตมปมายุงชารูปณีตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมโนปุญญานินิกายิราธสุขาวหานิ อุปานียติชีวีตมปมายุงชารูปณีตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมโน โลกามิสังปัชชะเหสันติเปโขโยทะกายเยนะสังยโมวาจายะอุทะเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหนติยังชีวมาโนปะกะโรติปุญญังธัมมะวะเหรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวะ หาติเอสะเอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นะทุคติงคัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิพพินติทุกขีเอสามะโขวิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติ ยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิพพินติทุกขีเอสามะโขวิสุทธิยาสัพเพธัมมา อนัตตาติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิพพินติทุกขีเอสามะโขวิสุทธิยา บทที่สิบหกอปันนกัตถานาทานะเมเกทุติยังอหุตากีกา เอตทะ ทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปันนกังพหุงเวสรนังยันติปัพพตานิวนานิจะอารามรุกขจิตยานิมนุสสาพยตัจฉิตาเนตังโขสรนังเมขังเนตังสรนังมุตตมังเนตังสรณมะคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติโยจะ พุทธจะธัมมจะสังฆจะสรนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัม มัปปัญญายปัสสติทุกขังทุกขะสะมุปปาทังทุกขสะจะกติกามังอริย จะอันทคีกังทุกขูปสะ มาคามินังเอตังโขสรนังมีขังเอตังสรนังมุตตมังเอตังสรณมะคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติบทที่สิบเจ็ด อตีตังนาวะคเมยะ นัปปติกังเขอนาหตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังที่ที่ยังมาไม่ถึงยะถะตีตัมปหินันตังอัปปัตตัจจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วก็สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนัจจโยธัมมังตัถะตัถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตัง วิทามะนุปลูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งปัจจุบันไม่ เห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเงียนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมให้ปรุโปร่งเถิดอัจเชวะจิตจะมาปะปังโกชัจยามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริ มาตาปิงอโหรัตตะมาตันทิตังตังเวภัตเถกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แลบทที่สิบแปด ชราธัมโมหิชรนังอนัตโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมหิมรณังอนัตโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมะนาภะเปหินานาภโววินาภโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องพลัดพรากจากของที่เรารักที่เจริญใจไปทั้งปวงกัมมัสสโกมหิกัมมะทายาโทกัมมะโยนิกัมมะปัทุกัมมะปฏิสิรโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกลิสามิกัลยาณังวาปกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภันหัง อภิณหัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทที่สิบเก้า ทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพยโสกปัตตาจนิโสภาโหนตุสพเพปิปายโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญาสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพ พะสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสพเพพุทธาปลปัตตาปัจเจกนัตยังพลังอรหันตานัตเตชนะรักขันมัทธามิสัพโส บทที่ยี่สิบ ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรติหิงติหิงตาธัมมะทาเนนะภวันตุเตภูชิตาโสติงกโรนเตทะ วิหารมัทเลเถราจมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสา นิขมาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวา สังเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัฏฐาระจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ด ปุญญัสสิทานิกตัสสะญาณัญญานิกตานิเมเตสัจจะภาคิโนโหนตุ สัตตานัน ตาปมาณกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจายะทิฏฐาวาอัญเยมัชฌตเวนิโนสัตตาติตันติโลกัสสมิงเตภุมาจตุโยนิกาปัจเจกจะตุโวการาสังสรัน ตาภวาภเวยาตังเยปติทานัมเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสพเพสัตตาสทาโหนตุอวรา สุขชีวิโนเขมัปปทัจจะปปุนตุเตสาสาสิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และ และแห่งบุญอื่นที่ข้าพเจ้าทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์อื่นที่เป็นกลางแลมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ขอสัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้พ้นทุกข์จากภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายบทมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัว และวัตถุมงคล พระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิพระสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมา และที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมไปด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ